ถึงหนทางจะไม่ราบรื่น ก็มองหาวิกส์เม็ดอมรสรื่นชุ่มชื่นคอสักเม็ด ถึงอะไรอะไรจะไม่ราบรื่นละก็ <laughs> เรื่องเล็ก วิกส์รสรื่นชุ่มชื่นคอ อ้อเดี๋ยวนี้วิกส์เพิ่มแบบใหม่เม็ดกลม2 เม็ดบาทเดียว
แล้วสิ่งที่ดิฉันคิดหวังไว้ก็เป็นจริงขึ้นมา ช่างเข้าใจผู้หญิงเราจริงๆค่ะ Whisper Plus ที่มีปีกกันรอยเปื้อนด้านข้าง หุ้มด้วยแผ่นใย Dry Weave ช่วยให้แห้งสบาย ปีกทั้งสองข้าง โอบกระชับกางเกงชั้นใน จึงไม่ซึมเปื้อนอีกต่อไป หมดกังวลสบายส่วนตัวจริงๆค่ะ Whisper Plus แบบมีปีก แห้งหมดจดสบายส่วนตัว
ไม่เจอไม่คิดก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าสบตาเธอโลกแจ่มใส อยากจะได้ตัวเธอมาอยู่ใกล้ๆ
มาแรงอย่างมั่นใจเมื่อลมหายใจสดชื่น ด้วยส่วนผสมของสารของน้ำยาบ้วนปากในยาสีฟันใกล้ชิด ฟันขาวแข็งแรงยิ้มสดใสด้วย2ฟลูออไรด์ ยาสีฟันใกล้ชิดสูตรเจลเขียวสดชื่นและใหม่สูตรครีมขาวสะอาด
แอนดี้ช่างผมแชมป์โลกของดารายอดนิยมเลือกใช้แต่แชมพูซันซิล เพราะซันซิลมีสูตรที่เหมาะกับสภาพเส้นผมของดาราแต่ละคน ซันซิลแชมพูที่ช่างผมมืออาชีพเลือกใช้
แมงมุมขยุ้มหลังคา แมวกินปลามากัดอีกแล้ว
เล่นกันให้สนุก เล่นกันให้สบาย ไม่ต้องกลัวยุงอีกต่อไป ใช้ห่านฟ้ายาจุดกันยุง ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ใจ มันอยากจะบอกให้รู้ อยากจะบอกทุกเช้า แต่จะพูดอย่างไร ว่ารักเธอ บางทีมันพูดไม่ออก บางทีมันบอกไม่ถูก
บอกด้วยเนสกาแฟ บอกด้วยเนสกาแฟ บอกด้วยความอบอุ่นและจริงใจ
ก็มีบ้าง <laughs> ที่เนสกาแฟเอ็กซ์ตร้าบอกได้ดีกว่า
น้ำมันถั่วเหลืองเหมือนกัน
วิธีการผลิตต่างกัน ผลลัพธ์อาจไม่เท่ากัน เช่น ระบบการกลั่นที่ใช้น้ำมันเป็นตัวนำความร้อนอาจรั่วซึมได้ เพื่อป้องกันปัญหาจากการรั่วซึม ตราองุ่นกลั่นด้วยระบบไอน้ำ คุณจึงมั่นใจได้ในตราองุ่น
ห่วงคุณห่วงสุขภาพ น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น สนใจเรื่องไขหรือคอเลสเตอรอลโปรดปรึกษาแพทย์
ดื่มกระทิงแดงเพื่อให้กำลังงาน เครื่องดื่มกระทิงแดงแน่นอนกว่า
Shower to shower คงความสดชื่นให้เธอเสมอ ให้เธอรู้สึกสดใส ให้โลกทั้งโลกดูสวยงาม ถ้าหากฉันวอนเธอให้อยู่ นานอีกหน่อยจะได้ไหม
Shower to Shower คงความสดชื่นได้นานขึ้นอีก
ทั้งคืนวัน
คุ้มครับ ทั้งใช้งานทั้งเป็นรถเก๋ง
มันบึกบึนดี
ใช้งานหนักต้องเอาใจมันหน่อย
มันอยู่ที่การดูแลนะ อย่างคันเนี้ยเร่งทีหายห่วง น้ำมันเครื่องดูของมันเองสิ แน่นอนกว่า
ทำมาโดยเฉพาะก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว
เชลริมูราปิกอัพสูตรพิเศษ เพิ่มพลังแรงฉกาจ
ผมใช้เชลริมูราปิกอัพอย่างเดียวเลย
มีพยาธิใช้ฟูกคา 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 ฟูกคา 500 มิลลิกรัม ถ่ายพยาธิทั้ง 6 ชนิด โดยรับประทานเม็ดเดียว ครั้งเดียว
เจ้าเทวดาตัวใจ
เพราะลูกคือเทวดาตัวน้อยๆของคุณ คุณจึงเฝ้าถนอมรักและอาทรไม่เว้นวาย คัดสรรอ่อนโยนและเอื้ออาทรอย่างใจคุณ